คนต่อไปดีกว่าครับ เชิญครับ
อยากจะถามอาจารย์นะคะว่าในการกินยาคุมชนิดฉุกเฉินเนี่ยค่ะมีโอกาสตั้งท้องนอกมดลูกได้จริงหรือเปล่าคะ
ยาคุมฉุกเฉินและยาคุมธรรมดานะครับโอกาสการตั้งครรภ์นอกมดลูกก็ใกล้ๆกันนะครับการตั้งครรภ์นอกมดลูกเกิดจากอะไรส่วนใหญ่แล้วเกิดจากมีเยื่อพังผืดหรือเกิดการอักเสบในอุ้งเชิงกรานทำให้ท่อนำไข่เนี่ยมันมีพังผืดรัดและถามว่ามันอักเสบจากอะไรก็อักเสบจากการมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะสะอาดนักหรือว่าคู่ที่มีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บน้องๆจึงสังเกตเห็นว่าคุณหมอทั้งหลายจึงแนะนำว่าในวัยรุ่นหรือพวกที่เพิ่งแต่งงานใหม่ๆเนี่ยการคุมกำเนิดโดยใช้ถุงยางอนามัยนั้นนอกจากป้องกัน การตั้งครรภ์แล้วยังป้องกันการติดโรคด้วยโดยแบบนี้โอกาสเป็นท้องนอกมดลูกจะได้ลดลงนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยว